สวัสดีค่ะ นางฟ้ามิกนะคะ จะมาไลฟ์ในเรื่องของ สาม วิธีนะคะ ที่จะเช็คตัวเองว่าทำไมถึงยังปิดการขายไม่ได้สักทีนะคะ มิกได้รับคำถามนี้มาบ่อยมากๆเลย แล้วก็เป็นคำถามที่มีปัญหากับใครหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจขายของออนไลน์ทำธุรกิจแบบเจอหน้ากันตรงๆนะคะ หรือแม้แต่การที่เราจะไปขอแฟนไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทำไมเราถึงยังปิดการขายไม่ได้นะคะ นั่นก็มันมีเหตุผลที่มาที่ไปและในไลฟ์ไลฟ์เนี้ยค่ะก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะสามเทคนิคเอา ฐานะที่มิกเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบเต็มๆมาก็ สอง ปีนะคะ แต่ทำธุรกิจมาก็ หก เจ็ด แปด เก้า แปด เจ็ด หก เจ็ด ปีน่าจะได้แล้วล่ะ ตั้งแต่ธุรกิจที่รับของมาจากอเมริกาเข้าเมืองไทยแล้วก็ผ่านกงสุลต่างๆนะคะ ก็เข้าแบบเข้าเอ่อเขาเรียกอะไรอะเข้าทางคลองเตยอะค่ะเป็นคลังก็คือเช่าที่เอาไว้นะคะ เข้ามาโอ้ยคือธุรกิจยิ่งใหญ่มากเลย <laughs> แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาทำไม่ได้กลับสุดท้ายก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ Rosco นะคะกับ Founder Club ของ Rosco นะคะซึ่ง การปิดการขายค่ะ มันคือเรื่องเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะทำธุรกิจมาแบบมิกมาก่อนนะคะ นั่นคือทำเกี่ยวกับพวกนำสินค้าเข้ามาใส่ตู้คอนเทนเนอร์กระจายออกทางเมืองไทยทั้งหมด กับในวันนี้มิกขายของออนไลน์นะคะ ซึ่งเป็นขายชิ้นต่อชิ้นค่ะ หรือแม้แต่ขายให้กับตัวแทนทีละร้อยชิ้นพันห้าร้อยชิ้นนะคะ แบบนี้มันคือเรื่องเรื่องเดียวกันเลย หรือต่อให้หลังจากนี้นะคะ ใครหลายๆคนไปขายยาอมยาดมยาหม่องนะคะ ก็จะได้รู้เลยค่ะว่ามันคือเรื่องเรื่องเดียวกันจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรพันล้านหรือยาอมมันคือเรื่องเรื่องเดียวกันนะคะ นั่นก็คือตัว x เท่ากับ y ค่ะ สวัสดีให้รู้ไว้ก่อนนะคะว่า x เท่ากับ y ค่ะ x คืออะไรนะคะ x คือ action ของมันนะคะ ส่วน y คือผลที่มันจะได้รับค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรต้องทำให้มันสัมพันธ์กันก่อน มันคือหลักเกณฑ์ที่มันง่ายมาก อยากได้อะไรต้องทำให้มันสัมพันธ์ก่อน แล้วมันจะสัมพันธ์กันยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือว่าเคยไหมคะที่เวลาที่เรารู้สึกว่าถ้าเราตัด skill บางอย่างก็คือตัดทักษะของเราบางอย่างออกไป แล้วมันทำให้เราอะขายของไม่ได้อ่ะบางคนนะคะ มีความถนัดในด้านของการพูด บางคนมีความถนัดในด้านของการเขียน บางคนมีความถนัดในเรื่องของการแสดงออก การเล่าเรื่องราวเป็นวิดีโอตัดต่อ เออ บางคนถนัดในการแต่งรูปแต่งภาพ บางคนถนัดในการให้ข้อมูลเยอะๆ เก็ตไหมทุกคน คือคนเรามีความถนัดไม่เหมือนกัน แต่ในวันนี้ค่ะ ถ้าเราตัดทักษะที่เราถนัดที่สุดออก สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ใครหลาย ๆ คนไม่สามารถขายของได้อีกเลย ทุกคนว่าจริงไหมเรื่องเรื่องนี้เป็นปัญหากับใครหลาย ๆ คนไหมสวัสดีคุณขวัญ สวัสดีคุณก้ามปูนะคะไลฟ์ไลฟ์นี้ถ้าเกิดว่ามันใช่ที่ตรงไหนนะคะ สามารถกดเรียกเพื่อนตรงนั้นมาได้เลยนะคะ กดแท็กไปหาคนอื่น กดแชร์ออกไปก็ได้นะคะ คือเมื่อเราถูกตัด skill บางอย่าง อย่างมิกมีทักษะในการพูด ถ้ามิกพูดไม่ได้ นั่นมันแปลว่ามิกต้องขายไม่ได้จริง ๆ หรอ เออ เอางี้ดีกว่า ถ้าเรายังใช้ทักษะเดิมๆที่เราคิดว่าเรามีเราเป็นแต่เรายังขายไม่ได้ หรือว่าเราใช้ทักษะเดิมๆในการขายได้ ถ้าเราถูกตัดทักษะนี้ออก เราจะยังขายได้อยู่ไหม มันเป็นคำถามที่แบบ อยู่ในหัวเลยนะ ว่าเป็นไปไม่ได้หรอก จะขายได้ยังไง ก็ในเมื่อทักษะที่ฉันเด็ดที่สุดคือทักษะด้านการพูด ทักษะที่ฉันเด็ดที่สุดคือทักษะด้านการให้ข้อมูล ทักษะที่เด็ดที่สุดคือทักษะด้านการฟังแล้วก็ recreate คือพูดตามแล้วก็สามารถทำให้คนคนนั้นเข้าใจได้ ถ้าฉันถูกตัดทักษะนี้ออกไป ฉันจะยังขายได้จริงๆหรอ ในความเป็นจริงอ่ะก็คือขายได้ค่ะ มันจะขายได้ถ้าเรามีสามสิ่งนี้นะ สิ่งแรกเลยค่ะ อ่ะโอเค ด้วยความที่มีขายโรสโกเนาะ และมีขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สกินแคร์ มีก็อาจจะยกตัวอย่างอะไรเกี่ยวกับสกินแคร์ซะเยอะหน่อย ถ้าเกิดใครสายอาชีพอื่นเข้ามา ก็บอกมาได้ก็ได้นะคะ มีจะได้ปรับให้เป็นไปตามนั้น หรือไม่ก็ปรับเองเนาะ ไปตามนั้นเลย อย่างแรกเลยคือต้องอินกับสินค้าก่อน คำว่าอินกับสินค้าคืออะไร มิกว่าใครหลายๆคนเคยเข้าระบบตัวแทนมาแล้วแหละ เข้าระบบขายตรงมาแล้วล่ะ เขาจะพูดว่าใช้สินค้าเชื่อ upline ใช้ระบบ เออ สวัสดีพี่บอย ใช้สินค้าเชื่อ upline ใช้ระบบนะคะ สวัสดีคุณเนยนะคะ เราเคยได้ยินสามคำนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดใครวกเข้าไปอยู่ในขายตรง แต่ต้องแกะเข้าไปดูนะคะว่าสามคำนี้เขาต้องการอะไร แท้ที่จริงแล้วสามคำนี้ค่ะ คือเขาต้องการให้ปลูกฝังให้รักสินค้าก่อน เมื่อปลูกฝังให้รักสินค้าค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนสินค้าคือลูกของเรา เวลาที่มีคนมาว่าลูกของเรา เราจะปล่อยให้เขาว่าไหม จริงไหม สวัสดีคุณธนวิทย์ค่ะ เราจะปล่อยให้คนมาปู้ยี่ปู้ยำลูกเราไหม เราจะปล่อยให้คนมาว่าลูกเราไหม คำตอบก็คือไม่ จริงไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นค่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้ใช้สินค้าเชื่อ upline ใช้ระบบ ให้ใช้สินค้าเชื่อ upline เชื่อพ่อทีมเชื่อแม่ทีมใช้ระบบ คือเมื่อไหร่ที่มีการ train โกยคนเข้ามาสี่ฉันจะได้ไม่ต้องพูดเอง ให้เข้ามาอยู่ในบรรยากาศของทีม เพื่อที่เขาจะได้มีแต้มต่อต่อไปได้ นึกออกใช่ไหมคะ อันนี้แค่เพื่อความรักอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามา adapt ใช้นะคะ กับสิ่งที่มิกเป็นตัวแทนอยู่ นั่นก็คือใครมาขอสมัครเป็นตัวแทน ถ้าไม่ใช้สินค้าก่อน หรือไม่ใช้สินค้าไปด้วย ไม่รับค่ะ เราไม่เอาคนพวกนี้เข้ามา เพราะว่าคนที่ไม่ยอมใช้สินค้าไปด้วย แต่มาขาย วันที่มีใครก็ตามมาว่า หรือวันที่เขาไม่ได้รู้จริง ไม่ได้ใช้จริง เขาพร้อมจะทิ้งได้เลย แล้วเขาพร้อมซ้ำ มันต้องใจเย็นนิดนึง เก็ตนะคะ ตรงนี้เห็นภาพตามไหมคะ อ่า เรื่องแรกนะคะ เหมือนเวลาที่เราจะซื้อบ้าน เราจะซื้อบ้าน เราจะซื้อคอนโด เรายังเข้าไปดูก่อนเลย ว่าบ้านหลังนี้ คอนโดหลังนี้ มันใช่หรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองว่า ว่าใครจะชอบมัน เออ เหมือนกันค่ะ ในวันที่เราใช้สินค้าจริงๆ มันมีใครหลายคนอะที่เข้ามาถึงโอเคแหละ เข้ามาเพราะว่า โอ๊ย น้องกิฟต์ป่ะ สวัสดีค่ะ มันมีแหละใครหลายคนที่เข้ามาเพราะว่าเปิดบิลถูก อยากจะมาโกย นึกออกปะ แต่ถ้าไม่ใช้เอง จะไม่มีวันรู้เลยว่าสินค้านี้จะต้องไปขายกับใคร โอเคแหละ มันอาจจะช้านิดนึง ถ้ามามัวแต่ใช้เองแล้วอีกเดือนนึงค่อยขาย กับมิก มิกจะเลือกบอกเขาว่าเปิดบิลไปด้วย ใช้ไปด้วย แล้วขาย ทำไม เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์แรกยังไม่ต้องทำอะไร นอกจากเข้ามาเรียนรู้ในกลุ่มให้ได้มากที่สุด มันมีเนื้อหาเยอะมาก อย่างวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครเปิดบิล สองพัน บาทนะคะ เป็นเจลแต้มสิวตัวใหม่ที่เราจะเข้ามา สองพัน บาท ได้เป็นตัวแทนรุ่นแรกด้วย ได้ train ด้วย คืนนี้เลย ถือได้ว่าแบบไม่เทไม่ทิ้ง นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ การเปิดบิลตรงนี้ได้ใช้สินค้าไปด้วยในหนึ่งสัปดาห์แรก ได้เรียนรู้ไปด้วย ได้รู้องค์กร ได้รู้จักเพื่อนไปด้วย มันคุ้มมาก อ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราได้ใช้สินค้า เราจะรู้แล้วว่าเราจะไปขายใคร แต่มิกเชื่อว่าใครหลายๆคนค่ะ ยิ่งคนมีเพจนะคะ จะเจอคนที่ไม่รู้จักเข้ามา แล้วก็พูดเป็นประโยคแรกเลย อยากเป็นตัวแทนแต่ไม่มีทุน เออ ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง อยากพวกอยากเป็นตัวแทนแต่ไม่มีทุน น้องหมีนั่งหลับ <laughs> ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง พวกอยากเป็นตัวแทนแต่ไม่มีทุน คุณออยสวัสดีค่ะ ขึ้นมาด้วยคำถามแรกเลย มิกนะ จะพูดกับคนแบบนี้ มิกไม่สนใจหรอกว่าเขาไม่มีทุนเพราะมิกไม่เชื่อ <laughs> แล้วมันไม่ใช่ปัญหาของมิกที่มิกไม่มีทุน เอ้ยที่เขาไม่มีทุนนึกออกใช่ไหมคะ ปัญหาการไม่มีทุนต้องกลับเข้ามาแกะอีกทีนึงว่าเขาไม่มีทุนจริงๆ หรือเขาแค่ จะมีเกราะป้องกันอะไรบางอย่าง เพื่อไม่ให้เราเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของเขา แต่ตัวเราอะค่ะในฐานะคนขาย เราจะต้องรู้แล้วว่า เมื่อไหร่ที่ขยาย สวัสดีค่ะโค้ชเทพิทักษ์ เมื่อไหร่ที่ขยาย อยากที่จะขยายเงินให้มากขึ้น มันจะต้องขยาย mindset ที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเราเป็นแม่ค้าธรรมดา พอคนพูดไม่มีเงินทำไงเบะเลยมาทำไม อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ต้องบอกว่าไม่แพงหรอกค่ะ อย่างงู้นอย่างนี้จริงปะ ทุกคนจริงไหมอ่ะถ้าใช่ใช่กดแบบ อือสวยและเก่งมาก ขอบคุณค่ะ อืม ถูกปะเพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเวลาเจอคนพูดว่าไม่มีทุน ใจเย็นๆกับคำนั้นก่อน ถามเข้าไปเลยค่ะว่า ถ้าไม่มีทุนแล้วทำไมถึงมาทำทำไมถึงคิดอยากจะทำ คำถามที่หนึ่งนะคำถามที่สองไม่มีทุนแล้วจะใช้จะใช้คำพูดนี้อีกนานแค่ไหน อันนี้คิดไว้ในใจ แต่ปกติมิจะถามแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีทุนแล้วทำไมถึงอยากทำ เขาก็จะตอบมา คุณจริยาพรกดแปดแปดแปดนะคะ น่ารักมากนะคะ บอกทำไมถึงอยากมาทำ เขาก็จะบอกว่าอยากช่วยสามีปลดหนี้ค่ะ อยากให้ลูกมีค่าใช้จ่าย เอ่อ มีรายได้เพิ่มมากขึ้น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ อยากใช้หนี้ค่ะ อะไรก็ว่าไปนะคะ อยากช่วยผ่อนบ้านค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็ต้องถามเขาไปอีกทีนึงนะคะว่า ในเมื่อ เราจะขายของเนี่ย แต่ถ้าเราพูดว่าเราไม่มีทุน คิดว่าคนขายเนี่ยเขาอยากจะนำเสนออะไรไหม นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี่จะถามเขากลับไปว่า โอเค งั้นสรุปแล้วอยากจะใช้หนี้ให้สามี อยากจะให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น ให้ลูกมีความสุขมากขึ้น กับไม่มีทุน สิ่งไหนเป็นปัญหามากกว่ากันคะ เฮ้ยคีย์แพงอะ สิ่งไหนเป็นปัญหามากกว่ากันคะ เขาก็จะตอบว่าเป็นหนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดการเป็นหนี้มันมีปัญหามากกว่า เรามาทำตรงนี้มันจะทำให้มีรายได้มากขึ้น เราควรจะต้องทำยังไงคะ เขาก็จะต้องตอบแล้วว่า ก็ต้องลงทุนแล้วก็ต้องเริ่มต้น เขาก็เบ็ดเสร็จตอบในตอนอยู่แล้วอะ ลองใช้วิธีนี้ดูนะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแซมเข้าไปค่ะ คือเมื่อเป๋ไปแล้วนะคะ ไม่มีทุนทั้งๆที่ยังไม่ถามด้วยซ้ำนะคะ ว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ ถามเขากลับไปก็ได้ค่ะ ว่าคิดว่าอยู่ที่นี่ต้องเริ่มต้นเท่าไหร่คะ อืมเขาก็จะตอบกลับมา อ่ะจริงๆแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ขายสินค้า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ขายใคร การที่ลงทุนขนาดนั้นโดนมากค่ะ การที่ลงทุนขนาดนั้นเขาอาจจะพูดมาว่า สามพัน ห้าพัน จะดีกว่าไหม ถ้าลงทุนเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ถ้าเริ่มต้นเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แล้วได้รู้จักสินค้า เราได้รู้ว่าทิศทางมันจะไปทางไหน เราใช้แล้วเราจะชอบไหม เพราะพวกนี้นะคะ พวกนี้สุดท้ายมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ พอไม่มีทุน พอพูดถึงทุนปุ๊บ พอทุนเริ่มมา ฉันยังไม่ได้ใช้ของ เพราะฉะนั้น shortcut ตัดตอนไปเลย มิกก็ไม่รับเหมือนกันค่ะ <laughs> มิกก็ไม่รับเหมือนกันค่ะ ตัวแทนที่ไม่ใช้สินค้าแล้วขายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเอาของไปใช้ก่อนดีกว่า อย่างน้อยถ้าเราปิด ห้า ชิ้น สิบ ชิ้นไม่ได้เราก็จะยังปิดได้ หนึ่ง ชิ้น get ใช่ไหมคะ เพราะถ้าเขาเข้ามาด้วยความคิดที่ว่าเขาอยากจะขาย เราต้อง lead ไปในทางนั้นก่อนเลยค่ะว่า กล้า กล้าเอ่อ กล้ากินข้าวร้านที่แม่ครัวไม่กินข้าวของตัวเองไหม แม่ครัวยังกลัวสกปรกอ่ะ กล้าไหม แม่ครัวยังรู้สึกว่าล้างผักไม่สะอาด ถ้าเราไปเจอแม่ครัวคนนึงทำผัดซีอิ๊วแต่ไม่กล้ากินผัดซีอิ๊วตัวเองอ่ะ น่าคิดแล้วนะ มันล้างผักหรือเปล่า ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกัน วันนี้ถ้าจะเริ่มขายอะไรแล้วยังไม่มีของอยู่ในมือ คิดว่าจะมีคนมากล้าซื้อไหม เออฉะนั้นค่ะต้องอินก่อนนะคะ ต้องอินกับสินค้าของตัวเองก่อนอ่ะอย่างที่สองนะคะ คือปิดการขายไม่ได้เพราะยังไม่รู้เรื่องของ Product ตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องของการทำความรู้จักจริงๆ ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะมาเป็นตัวแทนนั่นแหละ แล้วยังไม่รู้สรรพคุณยังไม่รู้อะไร มันจะต้อง present ออกมาให้ได้ แต่เมื่อเป็นตัวแทนมืออาชีพแล้วอะค่ะ จะรู้เลยค่ะว่าแท้ที่จริงแล้วอะเวลาที่เราจะ present สินค้า มันเป็นการ present แบบ เรียกได้ว่าขยี้ใจจุดที่เขามีปัญหา เราก็ไม่ได้เอาจุดที่มันเป็นสรรพคุณเด่นเด่นออกมา present ว่าใส่สารสกัดทั้งหมด สามสิบ ตัว ใช้ขวดแก้วนะจ๊ะ หรือว่าใช้ขวดที่มันแบบควบคุมอุณหภูมิ ไอ้ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นอะไรที่มันแบบนอกเหนือออกมาอีกนิดนึง แต่สิ่งที่มันใช่เลยนะคะ ก็คือว่าเราจะไปดูว่าเราอ่ะจะทำให้เราดูดีขึ้นมาได้ยังไงกับสินค้าตัวนี้ที่จะมอบให้กับเขา เออ นึกออกใช่ไหมคะ สมมุตินะคะว่า เขาอ่ะพูดว่า เขาอ่ะใช้ของคู่แข่งอยู่แล้วอ่ะคุณอ้อสวัสดีค่ะ ถ้าเขาพูดว่าเขาใช้ของคู่แข่งอยู่แล้ว เราอ่ะสามารถทำได้โดยการที่ถามเขาเลยนะคะว่า แล้วที่ใช้อยู่อ่ะมันมีอะไรให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไหม ถ้าเขาพูดว่าเขาใช้ของคู่แข่งอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมคะ มิกจะค่อนข้างแบบว่าเชือดเฉือนหัวใจนิดนึงนะคะ ถ้าใช้อยู่มันดีอยู่แล้วแล้วมันยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็คือเทคนิคของมิกเวลาที่ใครคุยกับมิกมิกจะเข้าไปดู Facebook เขาก่อนนะคะ ว่าเขามีชีวิตยังไงเขามีไลฟ์สไตล์ยังไงเขาแบบมีการด่าสามีหรือเปล่าหรือว่าบ่นลูกหรือเปล่าหรือบ่นเรื่องอะไรต่างๆหรือเปล่านะคะ เราก็จะดูได้ถึง mindset ว่าเขาเป็นคนโทษอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ มันก็สามารถดูได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้อินกับสินค้าอ่ะเรายังไม่ได้อินกับสินค้าตอนต้น แล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าข้อดีของสินค้าของเราที่มันเด่นกว่าคู่แข่งของเราอ่ะ มันคืออะไร เราก็จะปิดการขายได้น้อยมากๆ แทบจะไม่ได้เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เราจะไม่บัฟใครกับเราจะไม่ว่าสินค้าของคนอื่น โอเคไหมคะ สมมุติว่ามีคนพูดว่า อันนี้กินคอลลาเจนของคู่แข่งอยู่เหมือนกัน อยากจะมาลองกินของคุณวิกอ่ะถามไปได้เลยว่ากินยี่ห้ออะไรอยู่อะไรเงี้ย แล้วเป็นยังไงบ้างคะ กินแล้วรู้สึกยังไง เขาบอกว่ากินแล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ อยากจะบอกว่า ถ้าไม่สุดจริงๆ ไม่ต้องตอบไปนะว่า อ๋อ คอลลาเจนยี่ห้อนั้นส่วนผสมบางมากอะไร ไม่ต้องนะ ไม่ต้องไม่ต้องเออเต็มที่นะคะบอกได้ค่ะว่ามีใครหลายๆคนลูกค้าของเราหลายๆคนก็ทานยี่ห้อนั้นอยู่แล้วก็มาเลือกทานกับมิกนี่แหละแล้วเขาบอกว่าผลลัพธ์ของเขาอ่ะมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นมีผิวที่ดีขึ้นแบบนี้ทุกคนโอเคไหมคะ คือไม่ต้องแบบอ๋อยี่ห้อนั้นใส่น้อยบ้างอะไรไม่ต้อง โอเคไหมโอเคไหมอือฮึเพราะฉะนั้นนะคะต้องดูเรื่องของ Product ด้วยนะคะถึงจะได้ present ออกมาได้กับอย่างที่สามนะคะคนที่พูดตลอดว่าปิดการขายไม่เก่ง การปิดการขายไม่เก่งคืออะไรนะคะ แท้ที่จริงแล้วอ่ะการปิดการขายอ่ะมันสำคัญน้อยกว่าการเปิดการขายวันนี้ที่ยังปิดไม่ได้เช็คตัวเองว่าได้เปิดแล้วหรือยัง งงไหมที่ยังปิดการขายไม่ได้ได้เปิดแล้วหรือยังเออคำนี้นะการเปิดการขายคืออะไรคะการเปิดการขายคือ branding ของตัวเองค่ะเกิดขึ้นตลอดเวลาความไว้เนื้อเชื่อใจการอยู่ยงคงกระพันในแบรนด์นี้การมีเครดิตกับแบรนด์นี้การใช้สินค้าจริงๆการมีทีมจริงๆการอยู่ในแบรนด์จริงๆในวันนี้ค่ะใครหลายๆคนอ่ะไม่อยู่โรสโกเนาะใครหลายๆคนอยู่โรสโกแต่ว่าก็ต้องพูดตรงๆว่าไม่ได้มีโอกาสในการเข้าร่วมงานสัมมนากับโรสโกได้ทุกครั้งเพราะว่าก็มีการติดในบางเรื่องบางคนอาจจะต้องดูแลที่บ้านบางคนมีเหตุฉุกเฉินจริงๆแหละบางคนมันก็ยังไม่ใช่เวลาของเขาจริงๆหรือแม้แต่การที่จะไปเที่ยวในระดับของผู้นำที่เป็นทริปรัสเซียทริปดูไบอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ยังไม่ได้ไปแต่ว่ามิกถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรไหมกับการที่ถ้าเรายังไม่ได้ไปอยู่ที่จุดๆนั้นแล้วเราจะไม่สามารถโพสต์รูปรูปนั้นได้ get ไหมคะ เวลาที่เราต้องการใครสักคนที่จะเปิดโอกาสให้กับเขาให้ระลึกไว้เสมอว่าสิ่งที่เราจะพูดออกไปทำออกไปเขียนออกไปโพสต์ออกไปมันอาจเป็นโอกาสเดียวของคนคนนั้นก็ได้ที่จะได้เปลี่ยนชีวิต อืม แล้วถ้ามันเป็นโอกาสเดียวกับเขาอะค่ะเราจะทำมันให้สุดให้เต็มที่ไหมเราจะต้องรอให้เราไปงานสัมมนาก่อนหรอเราจะต้องรอให้เราได้ไปเที่ยวก่อนหรอเราต้องรอให้เรามีผลลัพธ์อย่างพุ่งทะยานเป็นหลักแสนแบบนี้หรือว่ากับผู้นำหลายๆคนก่อนหรอเราต้องรอให้สวยหายเป็นสิวก่อนจริงๆหรอการเป็นสิวมันสำคัญมากไปกว่าการเป็นหนี้ไหมนึกออกไหมแล้วการเป็นสิวมันสำคัญมากไปกว่าการให้โอกาสกับผู้อื่นไหม ถ้าคำตอบมันคือไม่ใช่วันนี้ทำเต็มที่เลยทำให้เขาเห็นว่าถ้าเขาเข้ามาอยู่ในโรสโกจากจุด A ไปจุด B เขาจะต้องทำในทิศทางไหนแล้วให้เขาเห็นภาพในวันนี้ภาพในหัวของเราอะค่ะจำเป็นที่จะต้องมีภาพล่วงหน้าในอีกสามเดือนในอีกห้าเดือนผลลัพธ์ยังไม่มีไม่เป็นไรเอาสิ่งที่เราคิดในหัวบอกเขาออกไป วิสัยทัศน์ของเราเป็นยังไง อีกสามเดือนจะมีตัวแทนกี่คนอีกสามเดือนจะมีรายได้เท่าไหร่อีกสามเดือนจะไปต่อยังไงคุณกิฟต์บอกไลฟ์นี้แพงมากขอบคุณค่ะน้องกิฟต์ เอาวิสัยทัศน์เนี้ยไปคุยหลายคนถามมิกนะว่ามิกคุยอะไรกับ ซี อี โอ ทำไมมิกคุยกับ ซี อี โอ วันแรกวันเดียวมิกซื้อของไปเกือบ เจ็ดแสน วันแรกเลยนะมิกไม่ได้ใช้ด้วยนะ เอาจริงๆมันข้ามขั้นตอนนะเนี่ย มันข้ามขั้นตอนว่ามันไม่ได้ใช้สินค้าแต่ทำไมมิกถึงซื้อในวันนั้นทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้สอนอย่างทำอีกอย่างจริงๆแล้วไม่ใช่ที่มาที่ไปของการที่มิกซื้อครีมอันนั้น เจ็ดแสน หกแสนแปด อ่ะ หกแปดสี่ศูนย์ศูนย์ อ่ะที่มิกซื้อวันนั้นก็เพราะว่ามิกเป็นคนวิจัยสารสกัดในครีมนั้นที่เมืองไทย เออ คือสารสกัดที่ใช้ในครีมโรสโกอะค่ะที่ที่มิกขายอยู่นะคะ เป็นสารสกัดที่มิกวิจัยเองตอนปอโท และมิกรู้แล้วว่ามันมีสารสกัดตัวนี้อยู่ที่ไหนอะทำให้ผิวของเราอะดีขึ้น ทำให้ฝ้ากระจ่างใสมากขึ้น ฝ้ามันตีขึ้น หลุมสิวมันตื้นขึ้น มันทำให้เนื้อผิวมันฟูขึ้น แล้วมันทำให้ ไม่เกิดอาการแพ้ คิดดูว่ามันดีขนาดที่ว่าถ้าเรามีการอักเสบมีแผลเกิดที่เกิดที่ผิวอะค่ะ แล้วเอาสารตัวนี้โปะลงไปอะค่ะ มันมีการเรียกเนื้อได้มากกว่าปกติถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมิกถึงข้ามขั้นตอนการที่มิกไม่ได้ใช้สินค้าแต่มิกกล้าเปิดบิลถึงเกือบ เจ็ดแสน เพราะว่าโคตรอินเลย เออ คือพอรู้ว่าใช้สารตัวนี้ปุ๊บมันใช่แล้ว แล้วมิกก็รู้แล้วว่าสินค้าของมันข้อดีคืออะไร นึกออกใช่ป่ะ ข้อดีคืออะไร จะไปต่อยังไง สรรพคุณคืออะไร เพราะฉะนั้นมิกไม่ต้องสนใจแล้วอะ มิกไม่ต้องมาสนใจรอทาครีมเดือนนึงแล้วอะมิกรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องไปต่อยังไง ทุกคน get ตรงนี้เนาะ ทีเนี้ยค่ะ วันนั้นอะถ้าเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ซี อี โอ เขาไม่ได้มาพูดเรื่องของการที่เขาประสบความสำเร็จอะไรมาหนึ่งปี แต่สิ่งที่เขาพูดคือใช่เรียกเนื้อได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวไหนล่ะคะ เบต้ากูแคนค่ะ ใช้เออเขาใช้วิสัยทัศน์ของเขาค่ะ แล้วเขาพูดว่าพี่ครับ เดี๋ยวแบรนด์โรสโกผมตั้งใจว่าวิสัยทัศน์ของผมคือเป็นแบรนด์ที่ดีที่สุด ดังที่สุดในประเทศไทยและก้าวไกลไประดับโลก มี vision ระดับโลก vision เขาอยู่ระดับโลก ต่อไปตัวแทนจะจัดงานที่ Impact จะเอาตัวแทนไปถ่ายแบบแบบนี้แบบนั้น ผมจะสร้างคนให้มีเงินล้านกี่คน คือเขาพูดแต่วิสัยทัศน์ล้วนๆ และสิ่งที่มิกฟังคือมิกเห็นแล้วว่ามิกกำลังค่อยๆกระดึบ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  ถ้ามิกไม่อยู่นะตรงนี้ ไม่ตัดสินใจตอนนี้ มิกไม่มีวันได้ในวิสัยทัศน์ของเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นค่ะ หลอด อ่ะ มันไม่มีหลอด มันมีหมอนข้าง เดี๋ยวนะ มิกหาก่อน สายวัดก็ได้ อ่ะ สมมุตินะคะ สายวัดอันนี้นะคะ สายวัดนี้ทุกคนเห็นเหมือนมิกปะ ศูนย์ถึงสิบนะคะ สมมุตินะคะ ศูนย์ถึงสิบตรงนี้ สวัสดีค่ะคุณเมย์ สวัสดีคุณแท็บนะคะ สมมุติว่าศูนย์ถึงสิบ สิบคือจุดที่ซื้อ ศูนย์คือจุดที่ไม่ซื้อ การปิดการขายอยู่แค่สองส่วนนี้เองนะ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือการสร้างเครดิต การสร้างวิสัยทัศน์ ความน่าเชื่อถือ ความไว้ใจ ความไว้วางใจ การไปต่อ ทำให้คนหายกลัว ทำให้คนตอบตัวเองให้ได้ แล้วกระโดดมาที่ตรงนี้ เขาผ่านกำแพงเยอะมาก กำแพงแห่งความไม่เชื่อมั่น สวัสดีค่ะ น้องฟาดี้ น้องฟาดี้นี่ยี่สิบวันปาไปสี่ห้าแสนแล้วนะจ๊ะ ปรบมือให้ฟาดี้หน่อย เป็นเลขแปดนะคะ อืม โรสโกเขาทำกันแบบนี้ ยี่สิบวันสี่ห้าแสน ขนลุก อ่าฮะ โอเค เขาจะผ่านกำแพงนี้นะคะ เราต้องทลายกำแพงนี้ไปก่อน เพื่อที่จะให้เขาก้าวมาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ การปิดการขายที่แท้ทรูนะคะ มันเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ แต่อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการเปิดการขาย มันคือการเปิดการขายจริงๆ เปิดการขายด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ เปิดการขายตลอดเวลา ไม่ใช่แบบเปิดการขายคือโพสต์รูปบริษัท เปิดการขายคือเปิดไลฟ์สไตล์ก็ได้ เปิดความคิดเปิด mindset ก็ได้ เปิดการขายโดยการที่โชว์รูปเพื่อนที่ไปทริปก็ได้ พี่รัฐไม่ได้อยู่ในนี้แต่อยากชื่นชมพี่รัฐ พี่รัฐเป็นหนึ่งคนที่โพสต์ทุกอย่างโพสต์ทุกทีมประหนึ่งได้ว่าเข้าไปอยู่ตรงนั้น fulfill มาก อินมากอยู่ที่ตรงนั้น และสิ่งที่เขาได้คืออะไร เวลาคนที่จะสมัครตัวแทนกับเขา เห็นเขาตัวแทนไม่มาดูหรอกว่าเฮ้ยพี่รัฐไปจริงหรือเปล่า แต่เขาจะจินตนาการแล้วว่าถ้าเขาเข้ามาอยู่ในโรสโกเขาจะได้อยู่แบบนี้หรือเปล่า จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ทุกคนเป็นตัวกลางที่ดี เป็นตัวกลางที่ดีที่จะเป็นแต้มต่อจากจุด A ไปจุด B ทุกคนทำได้ไหมคะ ทุกคนสัญญาได้ไหมว่าจะทำได้ไหมคะ อ่า มิกให้คำคมอยู่คำหนึ่งนะคะ ใครอยากรู้คำนี้บ้าง คำคำนี้จะเป็นคำที่เปลี่ยนชีวิตทุกคนเลย ดูนี่นะ มีแค่สิบนะ หลอดแท่งนี้สิบ สิบคือจุดที่ซื้อ เข้ามาในด่านที่แปดคือด่านที่เราต้องปิดการขายให้เป็นแล้วนะ จะหมดเวลาของมิกแล้ว ปิดการขายให้เป็น ด่านนี้คือการเปิดการขาย คีย์แพงในวันนี้เลยนะคะ ใครเม้นคำนี้ คนนั้นประสบความสำเร็จแน่นอน คีย์แพงในวันนี้คือ วันซ้อม สำคัญกว่าวันแข่งค่ะ